โอเคคือเอาตรงๆเลยอ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้นะที่ทั้งสองเวทีกระทบกระแทกกันอยู่ตลอดเวลาจะมาจากด้วยแฟนคลับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งหลายๆครั้งผมก็ต้องแบบบอกตรงๆว่าอย่างเช่นบางเพจที่เราบอกว่า หยุดการนำเสนอก่อนไม่ได้ว่ารังเกียจนะทุกคนก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็จะพูดให้ฟังว่า มันรู้สึกอึดอัดใจบางทีอ่านคอมเมนต์แล้วท้อใจอันนี้พูดตรงๆเพราะว่าคุณโพสต์น้องอิงฟ้าไป นะฮะแต่แฟนคลับของ Miss Universe Thailand เนี่ยเข้ามาเพราะมันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเขาก็จะบอกว่า ราคาถูกพรีเซนเตอร์ของถูกนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันจะลามไปถึงเรื่องของลูกค้ามันจะลามไปถึงเรื่องของพรีเซนเตอร์ซึ่งน้องเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์แพงมาก นะฮะก็ยังบอกว่าถูกคือเราก็ป้องกันทรัพย์สินของเราก็หมายถึงว่าลูกค้าคือทรัพย์สินของเราแฟนคลับก็คือทรัพย์สินของเรา ไม่อยากให้ใครมาถากถางนะมาล้อเลียนน้องอย่างเงี้ยว่าโอ๊ยใครจะสู้ท่าลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมแบบคิดว่ามัน nonsense น่ะอ่ะพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็ก็ให้ยุติกันไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยโดยที่แบบไม่ได้รังเกียจเลยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะหลีกออกเอาตัวออกก็เลยแบบไม่อยากยุ่งด้วยก็เลยแบบพอชนะเสร็จแล้วมีบางคนก็เอารูปอิงฟ้าไปแปะกับรูปน้องแอนนานะฮะแล้วคู่กันบอกว่าเส้นทางชีวิตเหมือนกันปังเหมือนกันความสามารถต้องเหมือนกันทุกอย่าง คือผมไม่ได้มีปัญหากับน้องเลยผมยินดีกับนางงามทุกๆคนผมก็แสดงความยินดีไปแล้วนะฮะในไลฟ์ที่มีคนถามแต่ผมไม่อยากให้ แฟนคลับเวทีนั้นเนี่ยตั้งกระทู้แบบนี้ เพื่อที่จะนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจเพราะผมกดเข้าไปดูใน Facebook ของน้องเหล่านั้นประมาณสี่คนกำลังเริ่มระบาดขึ้นเขาไม่เคยโพสต์อิงฟ้าเลยเขาไม่เคยโพสต์มิสแกรนด์เลยเขาโพสต์ Universe Thailand ซึ่งมันก็ไม่ผิดเขามีสิทธิ์แต่ว่าอยู่ๆโพสต์นี้ก็โผล่มานะครับแล้วก็กำลังจะก่อให้เกิดเรื่องแปลกๆผมก็เลยบอกว่าอย่ามารวมกันเลยถ้าจะโพสต์ต่างคนต่างโพสต์คนละเรื่องคนละราวแล้วไม่ต้องแฮชแท็กด้วยกันเพราะผมรู้ว่าการติดแฮชแท็ก อิงฟ้าวราหะ แล้วก็แอนนานามสกุลแล้วก็แฮชแท็กมิสแกรนด์ไทยแลนด์แฮชแท็กมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์รวมกันอยู่อย่างเงี้ยเวลาเขา search ชื่ออิงฟ้ามันก็จะไปโผล่ ซึ่งในทางโซเชียลผมเป็นการปกป้องทรัพย์สินของผมผมก็เลยขออนุญาตว่าอย่าเอารูปน้องไปปะทะอันนี้ผมเป็นคนคิดเองไม่ใช่เกี่ยวข้องกับน้องผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ
แต่ในในภาคของน้องความรู้สึกน้องเป็นไงบ้างครับ กับกับเหตุการณ์นี้
จริงๆ หนูเองก็ได้มีเห็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมว่าเขาก็คือสวยจริงๆ มันก็แล้วแต่ตามบริบทของเวทีแต่ละเวทีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็มองว่าจริงๆ มันอยู่ในยุคแบบ สองพันยี่สิบสอง แล้วว่ามันน่าจะหมดยุคของการแบบเปรียบเทียบกันได้แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งคู่ ควรที่จะแบบ สนับสนุนดีกว่าไหมดีกว่าแบบมากดคนไทยด้วยกันเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกก็มีนอยบ้างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตหรือการทำงานอะไรค่ะ
นะครับเอาเอาจริงๆแล้วผมก็ต้องยอมรับว่าเส้นเรื่องคนละเส้นนะครับหลายคนบอกว่าเส้นเรื่องอ่ามาจากความยากจนมาจากความลำบากของน้องอาจจะใช้เส้นนั้นแต่สำหรับผมอยู่กับอิงฟ้ามาตั้งแต่เก็บตัว ผมไม่เคยถามเรื่องภูมิหลัง ฐานะ น้องเวลาเข้าห้องดำก็ไม่เคยเล่าเรื่องความยากจนของตัวเองให้ฟังเลย ผมเดินตามเส้นทางของความสามารถและความพร้อมใช้บอกอีกครั้งนะครับเวทีนี้คือเดินตามเส้นทางความสามารถและความพร้อมใช้ผมเคยใช้เส้นทางยากจนมาแล้วในสมัยผมทำ Miss Thailand World ซึ่งผมยอมรับว่ามันไม่ค่อย work นะครับเส้นทางแบบนั้นลองไปดูย้อนอดีตได้ปัจจุบันคนอยู่กับความจริงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปคุยเรื่องอดีตเพื่อจะมาสร้างโปรไฟล์แล้วก็สร้างมูลค่ามูลค่าของน้องอยู่ที่ความสามารถและความพร้อมใช้เพราะฉะนั้น มันคนละเรื่องกันอย่าเอามารวมกันแอนนาเขาก็จะเป็นแบบหนึ่งซึ่งเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเขาในการทำงานนะฮะแต่ใช้เส้นเรื่องอะไรนั้นเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผมไม่ได้ใช้ความยากจน ย้ำนะฮะไม่เคยใช้ความยากจนน้องไม่เคย present แบบนี้ให้ผมผมเห็นครั้งแรกเมื่อน้องแวะไปเยี่ยมบ้านเช่า นั่นคือครั้งแรกที่ผมเห็น นะครับครั้งแรกที่ผมเห็นสาบานได้เลยผมรู้มาบ้างแต่ผมไม่ได้สนใจในจุดนั้นผมสนใจว่าณวันนี้กับอนาคตน้องพร้อมอะไรบ้างน้องมีความสามารถอะไรบ้างเล่นเส้นเรื่องเส้นเรื่องนี้ครับ
พี่ณวัฒน์แต่ในโลกโซเชียลเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ปกติที่จะเกิดขึ้นเสมออะไรเงี้ยพี่ณวัฒน์ไม่มีความไม่มีความรู้สึกว่าอ่ะข้ามมันไปเหอะอะไรเงี้ยอย่าไปโฟกัสมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่โฟกัสไม่ได้ครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องผิดปกตินะฮะเหมือนคนเราอะขับรถข้ามเลนถ้าเราคิดว่าอะข้ามเลนก็ข้ามมาเราไม่บีบแตรก็ได้เป็นเรื่องปกติเพราะเราขับไปบนถนนเราเห็นรถข้ามเลนนิดหน่อยฉลับไปสลับขวาคือถ้าเราไม่บีบแตรแล้วไม่ไม่บอกให้เขาว่าหยุด ผมว่า ก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องเลอะเทอะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นสิทธิส่วนบุคคลเพราะเราเป็นบริษัทเอกชนแล้วเราไม่ได้เคยใช้คิดใช้เงินของรัฐบาลเลยเราโปรเทคทรัพย์สินของเราผมว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ผิดอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราสมควรทำ
พี่ณวัฒน์ครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบยิ่งห้ามยิ่งยุเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพี่ณวัฒน์จะดำเนินการต่อในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผมบอกแล้วครับว่าถ้าจะเอารูปน้องไปใช้ในบางกรณีแล้วไม่บริสุทธิ์ใจผมขออนุญาตคิดค่ารูปของน้องด้วยนะฮะก็เท่านั้นเองนะครับคือถ้ากล้าทำก็ต้องมีเงินจ่ายนะฮะเพราะว่ารูปทุกคนมีทรัพย์สินนะครับและเป็นเรื่องของสิทธิสิทธิสิทธิบัตรของแต่ละคนน้องถ่ายภาพแต่ละภาพนะฮะถ้าเกิดถ่ายกันเล่นๆก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าน้องถ่ายภาพกับสินค้าคือเงินเพราะฉะนั้นการจะเอาน้องไปร่วมโปรโมทอะไรกับใครก็คือเงินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาโปรโมทโปรโมททีละคนของใครของมันดีกว่าครับ